สวัสดีค่ะ Dew เองนะคะ วันนี้ก็นึกไงไม่รู้อยากแชร์ ประสบการณ์แบบชีวิตปกติ ในอเมริกาเป็นยังไง นะคะ วันนี้ Dew เพิ่งเลิกงาน บ่าย 3ตอนนี้ประมาณ 4:41นะคะ คือแวะไปรับตะวันมาที่บ้านย่า อันนี้ตะวันหลับอยู่ข้างหลังเนาะ เราก็จะ เอาตะวันใส่รถเข็นแล้วเดินไป ช้อปปิ้ง หาอะไรให้ตะวันกินหลังจากที่ตะวันตื่นนอนนะคะ ไปกันเลย หมดสภาพ มาที่ ทาร์เก็ต นะคะ ก็ ที่เลือกมาที่นี่เพราะว่ามันใกล้อพาร์ตเมนต์ สัญลักษณ์ Target ก็จะชัดมากเป็น รูปเป้านะคะ ที่มาจากคำว่า Target สีแดง วันนี้ก็ว่าจะมาซื้อ ส้มให้ตะวันกิน ทาร์เก็ตของกินของสดจะไม่ค่อยเยอะเท่า Cub Foods ถ้าวันไหนไป Cub Foods ให้ทำคลิปเราจะถ่ายให้ดู เมื่อกี้ได้ส้มแล้วตอนนี้ เอาอะโวคาโด เอาลูกนี้ละกัน นี้ได้ส้มนะ ได้แล้ว ส้มอะโวคาโด ก็ไม่ใช้รถเข็น ของทาร์เก็ตค่ะ ก็ใช้รถเข็นตัวเองไปเลย ไม่รู้จะกินอะไรดี กินโยเกิร์ตดีกว่า สตรอเบอรี่ พอมาอยู่นี่วิธีการกิน ก็ เปลี่ยนไปจากเดิมอยู่ แต่ถ้าถามว่าเลือกได้ชอบกินแบบไหน ชอบกินแบบไทยมากกว่า ชอบแบบว่าหลังเลิกงานไปเดินตลาดตอนเย็นไม่ต้องคิดว่าวันนี้จะทำอะไรกิน แค่คิดว่าวันนี้เราอยากกินอะไร แต่มาที่นี่มันไม่มีอาหารสำเร็จรูป ในแบบที่เราชอบ เราเป็นคนไทยเราก็ชอบกินอะไรไทยๆ ก็เลย พอมีตะวันเนาะ ลูกก็ต้องกินข้าว เราก็เลยทำแบบ วันนี้กินส้ม กินไข่กับข้าวอย่างเงี้ย ให้เน้นเป็นแบบว่าอาหารจริงๆแบบ แต่เด็กส่วนใหญ่ที่เขาจะชอบกิน macaroni and cheese กินได้ทุกวันแบบ 7 days a week อย่างเงี้ย แต่ เราไม่ชอบให้ลูกกิน เราชอบให้ลูกกิน ที่แบบเป็น อาหารจริงๆมากกว่า ก็พามาเดินดู ก็เหมือนห้างสรรพสินค้าทั่วไป ตะวันก็ยังคงหลับอยู่ ถามว่าถ้ามาทาร์เก็ตชอบซื้ออะไร ชอบซื้อที่มาซื้อบ่อยคือซื้อ ของให้ตะวัน เช่น snack ขนม เขาเรียกว่าอะไร ขนมขบเคี้ยวของเด็กเล็กอะ มีแบรนด์ของคนไทยด้วยแต่ไม่ซื้อเพราะว่ามันแพง ก็ซื้อที่ลดราคา แล้วก็ซื้อยาให้ตะวันที่นี่ก็จะมีโซน pharmacy อยู่ข้างหน้านู่น ก็จะเป็นยาสามัญประจำบ้าน ที่เราสามารถซื้อเองได้เช่น Tylenol Ibuprofen ที่นี่ไม่มีพาราเซตามอลนะ ถ้าไปถามพาราเซตามอลไม่มีใครรู้จัก เขาก็จะเรียกเป็นชื่อจริงของยาคืออะเซตามิโนเฟน หรือไม่ก็เรียกแบรนด์ Tylenol อันนี้เราก็จะรู้จักเนาะ แต่ไอบูโพรเฟนนี้เราก็รู้จัก ช่วงนี้ก็จะเป็นใกล้ฮาโลวีนเขาก็จะมีฟักทองขาย เฮ้ยดูผู้บ่าว ที่ทาร์เก็ตมันก็จะมีแบบเกือบทุกเมือง เหมือนคล้ายๆเซเว่นก็คือมีทุกที่ แต่ว่ามันต่างตรงที่แบบมันใหญ่กว่า pattern ก็จะคล้ายๆกัน ก็จะมีถ้าเราได้ของที่เราต้องการแล้วเนาะ เราก็จะมาเช็คเอาท์ก็มี2ที่มีแบบเป็นพนักงานเช็คเอาท์แล้วก็เราเช็คเอาท์เอง ตอนนี้เราก็จะมาเช็คเอาท์เองให้ดู เราก็รอต่อคิวมีอันว่างอันหนึ่งก็เริ่มจากหยิบของของเราขึ้นมาอุ๊บวางไว้เราก็จะมาสแกน ใส่ถุงปกติ เพียงแค่ว่าเราทำเอง ส้มว้าวโอ้ยส้มตก ส้มหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ มาฝากถุงไม่ดี เราก็จะมา search ก็จะเป็น grocery item orange how many two enter ก็จะคิดราคาออกมาให้ ให้ใส่ถุงก็อะโวคาโดดูซิมีอะไรหรือเปล่าอะโวคาโดอ๋อนี่ไงได้ครบแล้วแล้วก็ใส่ถุงจ่าย ชอบความเจริญของเมืองนี้ตรงที่แบบ เราสามารถ ทำทุกอย่างได้ตัวเองได้ ถ้าเรามีของน้อยๆแบบ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะขโมยแต่ถามว่ามีขโมยไหมก็มี แต่ Target ส่วนใหญ่ก็คือ ไม่ได้อยากจะเปรียบเทียบ แต่มันเป็น ที่ที่แบบ
Remember to grab your receipt. Thanks.
คนมีราย ได้แบบ
See you again soon.
รายได้ปกติอะไม่ใช่แบบรายได้น้อยอะก็มาช็อปถ้าหากคนมามีรายได้น้อยมาช็อปได้ไหมก็ช็อปได้ แต่มันก็จะมีแบบที่ที่สำหรับแบบ สำหรับคนที่มีรายได้น้อยไปช็อปกัน ถ้าเราเข้าไปดูเราก็จะบอกได้เลยว่าของนั้นน่ะมันจะสดน้อยกว่า แล้วราคามันก็จะถูกกว่า ห้างที่นี่ก็จะมีTarget Walmart Walmart นี่คนน่าจะรู้จักเยอะ เพราะว่ามันมาก่อน Target แต่ Target เนี่ยคือมาทีหลังแต่ก็ดังเปรี้ยงปร้าง เริ่ม Target นี้ เริ่มสร้างครั้งแรกที่รัฐนี้แหละมินนิโซตา กับยี่ห้อกาแฟ Caribou เป็นกาแฟที่ก็ดังเหมือนกัน แล้วก็เริ่มจากมินนิโซตาเหมือนกัน นอกจาก Walmart เราก็จะมี Cub Foods มีAldi มี Hy-Vee มีหลาย option ให้เลือกมาก ก็คือมันขึ้นอยู่กับว่าที่ที่เราอยู่อะมันอยู่ใกล้ห้างอะไร ถ้าเกิดว่าใครโชคดีอยู่ในพื้นที่ที่มีห้างเยอะก็คือมีตัวเลือกเยอะ ก็จะมี Costco Costco นี่ก็จะเป็นคล้ายๆแมคโครที่เราก็คือขายของราคาส่ง ขายของเป็นแพ็ก เยอะๆ อย่างเงี้ย ถ้าคนแบบเป็นพ่อค้าแม่ค้า เขาก็จะชอบมาซื้อของที่ Costco ซื้อเสร็จแล้วตะวันก็ยังคงหลับอยู่ เราก็จะ ล่ำลาไปกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็ ไว้รอบหน้าเราจะมาแชร์ เรื่องอื่นให้ฟังให้ชมนะคะ บ๊ายบาย